โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้นี่ก็จะมาสอนลงไอคอนหมัดนะ ในแอป Mobile Launcher นะทุกคนนะสำหรับใครที่ลงไม่เป็น แต่ว่าถ้าลงในพวกแบบว่า GTA Morgan อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันจะลงได้หรือเปล่านะ ยังไม่ลอง โอเค ส่วนไอคอนหมัดนะ มันอยู่ในดิสของนี้ก็ไปหาโหลดกันเลยนะ นี่อาจจะลงไม่ค่อยเยอะหรอกก็มีประมาณแค่นี้แหละ จะลงเพิ่มอยู่นะ ไม่ค่อยมีเวลาลงทุกคนติดเกมหนักมาก นี่ก็จะเป็นไอคอนที่มันแบบฮิตๆนะทุกคนก็จะเป็นไอคอนนี้ ไอคอนนี้แหละ โหลดมาแล้วก็ เข้าไปที่อะไรวะ TXD2 อ่ะ แล้วก็ เข้าไปที่ Android Data จะมาสอนเร็วๆหน่อย โอ้โห กูจะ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 กู ช้าจังเว้ย แล้วก็เราเข้าไปที่ไฟล์ตัวเกมของเรานะฮะ นี่เลข APK ไฟล์ แล้วก็ TextDB แล้วก็ GXD แล้วก็กดนี่ แล้วกด select ข้างล่าง โอเค ให้เรากดที่ ไอเนี่ย ตรง search อะกดคำว่า FIST ก็จะเห็นอันนี้นะ ให้เรากดไป แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอคอนหมัดนะ นี่ เห็นไหมก็ให้เรากด3จุด ตรงเนี้ย ตรงข้างมันเนี่ย แล้วก็กดลบไปเลยนะ โอเค ก่อนที่จะทำนี้เราไปเปลี่ยนไฟล์รูปภาพให้เป็น แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันเป็น FIST นะทุกคน โอเค กดบวกนะ แล้วก็ กด from image นะ แล้วก็กดอันที่3แล้วก็หาไฟล์รูปภาพของเรา คราวนี้จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะ โอเค นี่ไง นี่นะ ไปเลย แล้วก็กดอันที่2แล้วก็ อ้าว ลืมแล้ว อันไหนบ้างวะเนี่ย ก็ติ๊กอันนี้นะ แล้วก็ เอาอันนี้ออก ใช่ป่าวะ น่าใช่แหละ โอเค กดโอเค นี่จำไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเข้าเกมดูแล้วกันนะทุกคน ไปกันเลย
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ จะประมาณนี้แหละทุกคนแบบ จะโฟกัสที่เอฟเฟกต์หรือว่าจะโฟกัสที่แบบไอคอนมันดีวะตอนนี้ สวยว่ะจริงๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคน ไอคอนก็ติดนะ ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า ไปแล้วบ๊ายบาย อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยที่ใต้ล่างคลิปนะ ไปแล้ว